หลบสปอย Top ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า อันดับ ห้า เปรียบเสมือน Top Gun Maverick ภาคพื้นดิน F one The Movie เรียกได้ว่าเป็นการปลุกกระแส Formula วันอย่างแท้จริง ทำให้คนหันมาสนใจกีฬาแข่งรถประเภทนี้ขึ้นมาเยอะมากๆ ใครไม่รู้จัก F one มาก่อนก็ดูได้ ส่วนคนที่อินอยู่แล้วน่าจะยิ่งหลงรักหนังเรื่องนี้ detail ต่างๆ ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดของการแข่งรถมาได้ครบถ้วน รวมถึง cameo ของนักแข่งรถตัวจริงที่ยกขบวนกันมาเกือบทั้งหมด ยิ่งเพิ่มความสมจริงเข้าไปอีก แล้วการที่ได้แบรดพิตต์มารับบทพระเอกสไตล์คลาสสิกฮอลลีวูดมาประกบคู่กับดารารุ่นใหม่อย่างแดมสันอีดริสก็เป็นเคมีที่ค่อนข้างลงตัว ไหนจะ sound จากฮันซิมเมอร์ที่ยกระดับหนังให้ดูอลังการขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูใน IMAX คือสุดมากๆทั้งภาพและเสียง ถือว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ดูหนังโรงที่มันที่สุดของปีที่ผ่านมาก็ว่าได้ อันดับ สี่ สำหรับใครที่เป็นสาย acting เคยเรียนการแสดงหรือว่าชอบละครเวที SingSing ผสมศิลปะการแสดงกับดราม่าของนักโทษในเรือนจำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ ที่สำคัญเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของเรือนจำซิงซิงในนิวยอร์กที่มีโปรแกรม Rehabilitation Through the Arts หรือ อาร์ ที เอ ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้การแสดงละครและศิลปะการแสดงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ต้องขัง อีกจุดหนึ่งคือเรื่องนี้มีอดีตผู้ต้องขังที่เคยเข้าร่วมโครงการนี้จริงๆ มาร่วมแสดงด้วย โดยที่มีโคลแมนโดมิงโกมารับบทนำซึ่งเล่นดีมากๆ จนพาเขาเข้าชิงออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายเมื่อต้นปีที่ผ่านมาด้วย ส่วนตัวผมรักเรื่องนี้มาก เป็นหนังที่สะท้อนว่าศิลปะสามารถเยียวยาและเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ